นิยายเปลTT สนับสนุนได้ที่ช่องทาง True Money Wallet 0650371832 ธนาคารออมสิน 020088047269 บทที่ 131 ติดตามจังหวะของมหาอำนาจระดับเมือง บัฟของทันเดอร์ฟิลเริ่มมีผลทันทีกลายเป็นฟ้าร้องและโจมตีศัตรูที่อยู่รอบๆทันที-105,000 ความเสียหายจากคุณลักษณะสายฟ้า-105,000 ความเสียหายจากคุณลักษณะสายฟ้า-105,000 ความเสียหายจากคุณลักษณะสายฟ้า ฉินเฟิงยังถูกโจมตีโดยเหล่าเมอร์ล็อกชั้นสูงในทะเลลึกเหล่านี้ในเวลาเดียวกัน และบัฟการโจมตีตอบโต้การลงโทษแห่งสวรรค์ก็เริ่มมีผลเช่นกัน ความเสียหายสายฟ้าทั้งสองของ Chain Lightning และการโจมตีตอบโต้การลงโทษของสวรรค์เริ่มทำงานพร้อมกัน ทำให้เกิดสายฟ้าวาบรอบๆขินเฟิงอย่างต่อเนื่องในทันทีซึ่งน่ากลัวอย่างยิ่ง พายุฝนฟ้าคะนองจำนวนนับไม่ถ้วนตกลงมาจากมือของขินเฟงในทันทีและโดยธรรมชาติแล้วพื้นที่ขนาดใหญ่ของชนชั้นสูงของเมอร์ล็อกในทะเลลึกก็ถูกขินเฟงสังหารในพริบตา คุณได้สังหารชนชั้นสูงเมอร์ล็อกใต้ท้องทะเลลึกระดับทองเข้มและได้รับคะแนนประสบการณ์ 140,000 คะแนนระดับถึงขีดจำกัดสูงสุดแล้วและจะถูกโอนไปยังกลุ่มประสบการณ์โดยอัตโนมัติ คุณได้สังหารชนชั้นสูงเมอร์ล็อกใต้ท้องทะเลลึกระดับทองเข้มและได้รับคะแนนประสบการณ์ 140,000 คะแนนระดับถึงขีดจำกัดสูงสุดแล้วและจะถูกโอนไปยังกลุ่มประสบการณ์โดยอัตโนมัติ คุณได้สังหารชนชั้นสูงเมอร์ล็อกใต้ท้องทะเลลึกระดับทองเข้มและได้รับคะแนนประสบการณ์ 140,000 คะแนนระดับถึงขีดจำกัดสูงสุดแล้วและจะถูกโอนไปยังกลุ่มประสบการณ์โดยอัตโนมัติ การสังหารในฝั่งของขินเฟงเริ่มปรากฏอย่างต่อเนื่องและประสบการณ์จำนวนมากถูกเก็บไว้อย่างต่อเนื่องในกลุ่มประสบการณ์ของเขา หลังจากการกระทำของขินเฟงผู้เล่นทุกคนตามแนวชายฝั่งก็เริ่มดำเนินการทีละคนและพวกเขาก็เริ่มการต่อสู้ที่ดุเดือด ด้วยการต่อต้านที่ดุเดือดของผู้เล่นคลื่นลูกแรกของเมอร์ล็อกใต้ทะเลลึกที่โผล่ออกมาจากก้นทะเลนั้นไม่เพียงพอต่อการรับชมอย่างเห็นได้ชัดและพวกมันก็ถูกจัดการโดยกลุ่มผู้เชี่ยวชาญที่คัดเลือกมาอย่างดีจากภูมิภาคต่างๆ อย่างไรก็ตามนี่เป็นเพียงอาหารเรียกน้ำย่อยเท่านั้น เมื่อคลื่นลูกแรกสิ้นสุดลงทะเลที่ไร้ขอบเขตก็ได้ม้วนตัวเป็นคลื่นขนาดใหญ่ในทันที แอลเมอร์ล็อกที่แข็งแกร่งมากขึ้นก็กลับมาอีกครั้ง ในเวลานี้ผู้ที่ร่อนลงจากทะเลสู่ฝั่งคือสัตว์ประหลาดที่มีระดับการกลายพันธุ์ที่ลึกกว่า ซึ่งถูกหลอมรวมกับปูปลาสัตว์ประหลาดในทะเลลึกและอื่นๆ ฉินเฟิงมองไปรอบๆและชื่อของสัตว์ประหลาดรูปปลาเหล่านี้ก็ปรากฏขึ้นต่อหน้าต่อตาเขา เจ้าสัตว์ประหลาดปูฤาษีระดับทองสีม่วง โฆษณา ประเภท บอส ระดับ 100 คุณค่าชีวิต พลังโจมตี ป้องกัน ทักษะ รูปลักษณ์เปลือกแข็ง สายเลือดเมอร์ล็อก พลังแห่งท้องทะเลลึก อัญเชิญกระแสน้ำ คำอธิบาย สายพันธุ์เมอร์ล็อกประหลาดที่กลายพันธุ์ในทะเลลึก และยิ่งน่าเกลียดลงอีกหลังจากถูกพลังชั่วร้ายครอบงำ ในเวลานี้เจ้าสัตว์ประหลาดปูฤาษีจำนวนนับไม่ถ้วนแห่กันไปที่ชายฝั่งตามคลื่น แม้ว่าพวกมันจะดูเหมือนเป็นมอนสเตอร์ระดับลอร์ด แต่จำนวนของพวกมันก็ไม่ได้ลดลงเลยแม้แต่น้อย มากกว่ามอนสเตอร์เมอร์ล็อกทั่วไปในตอนแรกด้วยซ้ำ อาณาจักรลับทดลองของเทพเจ้าทันเดอร์นี้ไม่เป็นไปตามกิจวัตรเลย ในเวลานี้ความกดดันต่อผู้เล่นบนฝั่งเพิ่มขึ้นอย่างกระทันหัน และพวกเขาก็เริ่มล่าถอยอย่างต่อเนื่อง ในท้ายที่สุดคนเดียวที่เหลือที่สามารถต้านทานการต่อสู้อย่างต่อเนื่องบนชายฝั่งได้คือมหาอำนาจระดับรัฐ มหาอำนาจทำลายเลเวล 100 ระดับและฉินเฟิงที่แต่ละภูมิภาคส่งมาเพื่อปราบปรามสนาม คินเฟงตกอยู่ในมือของผู้เชี่ยวชาญจำนวนมากที่สูงกว่าระดับ 100 ในเวลานี้แต่ความสามารถในการส่งออกของเขาและความเร็วในการฆ่าสัตว์ประหลาดไม่ได้ด้อยกว่าเลย นอกจาก AOE พายุฝนฟ้าคะนองขนาดใหญ่ที่ปล่อยออกมาจากมือของเขาอย่างต่อเนื่องแล้ว การตอบโต้การลงโทษของสวรรค์บนร่างกายของเขาและโซ่สายฟ้าในโดเมนสายฟ้าก็ช่วยเหลือการโจมตีของเขาโดยอัตโนมัติด้วยประสิทธิภาพที่น่าทึ่ง ในเวลานี้เจ้าสัตว์ประหลาดปูฤาษีจำนวนมากรีบไปที่ชายฝั่งพร้อมกัน มากถึงหลายสิบตัว คินเฟงโยนการ์ด Demon World ในมือของเขากลับมาและเปิดใช้งานการ์ด Demon World ใบที่สองที่เขาแย่งมาจากคอรี่ การ์ดปีศาจโลกซีรีส์วอร์คราฟพิเศษ ราชาปีศาจร้อยตา โฆษณา ทันใดนั้นหมอกแห่งความตายก็เปิดตรงด้านหลังคินเฟงและราชินีแมงมุมยักษ์แปลกตาที่มีดวงตานับร้อยก็ปรากฏตัวขึ้นพ่นใยแมงมุมตรงหน้าคินเฟง ภายในพื้นที่แนวนอนด้านหน้าของคินเฟงราชาสัตว์ประหลาดปูฤาษีทั้งหมดถูกควบคุมทันที พันกันและเงียบกริบและทั้งสามรัฐก็ถูกล็อก จากนั้นเอฟเฟกต์ดูดเลือดของเจ้าปีศาจร้อยตาก็ถูกกระตุ้น และหลอดสัตว์ประหลาดปูฤาษีทั้งหมดที่ผูกไว้ด้วยใยแมงมุมก็กลายเป็นสีแดง และถูกใยแมงมุมพันรอบร่างกายดูดซับเข้าสู่ร่างกาย -345,000 ความเสียหายเวทมนต์ -345,000 ความเสียหายเวทมนต์ -345,000 ความเสียหายเวทมนต์ เอฟเฟกต์ของการ์ดราชาปีศาจร้อยตาดูเหมือนจะเป็นทักษะการควบคุมที่ทรงพลัง แต่ในความเป็นจริงความเสียหายไม่ได้ต่ำเมื่อใช้ และเนื่องจากคินเฟงยังมี buff ที่ช่วยลดระยะเวลาการระบายความร้อนของไอเทมอีกด้วย ดังนั้นผลของการ์ดใบนี้จึงสามารถนำมาใช้ซ้ำได้จริงในระยะเวลาอันสั้น คินเฟงยังคงความสามารถในการควบคุมอันทรงพลังของการ์ดใบนี้ และในขณะเดียวกันก็เสริมพลังของพายุฝนฟ้าคะนองและลูกศรแสงต่อไป ใช้เวลาไม่นานสำหรับคินเฟงในการจัดการกับสัตว์ประหลาดทั้งหมดบนชายฝั่งนี้ จีนเกาหลีและแม้แต่อังกฤษ กระดานผู้นำของอาณาจักรลับแห่งการทดลองทอ อันดับที่ 1 Shadow Monarch ภูมิภาคจีน มูลค่าสนับสนุน 30,000 อันดับที่ 2 บิงซิน ภูมิภาคหัวเกียร์ มูลค่าผลงาน 2W9 อันดับ 3 นูโอ ภูมิภาคสหรัฐอเมริกา มูลค่าผลงาน 2W8 อันดับที่ 4 วันเวิร์ด ภาคตะวันออก มูลค่าการสมทบ 2W7 ในเวลาเดียวกันกระดานผู้นำบันทึกของอาณาจักรลับขององค์การทดลองทอก็ถูกสร้างขึ้นแบบเรียลไทม์โดยอัตโนมัติเช่นกัน โฆษณา รายชื่อนี้มีหน้าที่บันทึกผู้เล่น 3,000 คนที่เข้าร่วมการทดลองและจัดอันดับตามจำนวนการฆ่าทั้งหมดที่เกิดขึ้นในอาณาจักรลับ หลังจากที่เนื้อหาทดลองทั้งหมดใน 3 ด่านสิ้นสุดลงแล้ว ผู้เล่นที่สามารถอยู่รอดได้ในรายชื่อนี้คือผู้เล่นที่ผ่านการทดลองใช้ทอในที่สุด หลังจากนั้นเทพเจ้าทอผู้ครองราชย์จะยังคงให้รางวัลเพิ่มเติมตามอันดับในรายการนี้ แต่ในเวลานี้ในรายการนี้มูลค่าการมีส่วนร่วมของ 5 อันดับแรกล้วนถูกกัดจนตายหมด แม้ว่าปัจจุบันคินเฟงจะเป็นผู้นำแต่ผู้เล่นเหล่านี้ก็ตามหลังอย่างใกล้ชิด และช่องว่างระหว่างผู้เล่นอันดับต้นๆก็เกือบจะเป็นศูนย์ และฉากนี้ผู้เล่นในปัจจุบันก็ตะลึงเมื่อได้ชมมันทันที ใครคือชื่อเบื้องหลังคินเฟง พวกเขาล้วนเป็นมหาอำนาจระดับประเทศที่ภูมิภาคต่างๆส่งมาเพื่อทดลองใช้ Thunder God นี้ หากแยกคนใดคนหนึ่งออกไปก็เพียงพอที่จะสังหารผู้มีอำนาจหลายร้อยระดับได้ทันที ระดับอย่างน้อยก็สูงกว่า 300 และพวกเขาก็เข้าสู่อาณาจักรใหม่แล้ว และพวกเขาก็ไม่ได้อยู่ในระบบความสามารถแบบเดียวกับมืออาชีพทั่วไปอีกต่อไป เป็นไปได้ว่าความสามารถในการส่งออกและความเร็วในการวางไข่จะสูงแค่ไหน และประสิทธิภาพในการวางไข่ของสัตว์ประหลาดของคินเฟงก็สามารถตามทันพวกมันได้และแม้กระทั่งนำพวกมันไปชั่วคราว บิงซินจากจีน นูโอจากอเมริกาและอีเวนจากดงยี่อิงล้วนมองดูคินเฟงด้วยสายตาที่ประหลาดใจอย่างยิ่ง เกิดอะไรขึ้นกับผู้มาใหม่หัวเกียร์นี้ นี่แกล้งหมูกินเสือเหรอ สำหรับผู้เล่นที่อยู่รอบๆพวกเขายิ่งประหลาดใจมากขึ้นไปอีก ชาโดว์โซเวเรนนั้นเป็นเพียงคนเลวและเขาไม่ได้ถูกตามหลังด้วยมหาอำนาจระดับเมืองสัก 2-3 คน เทพธิดาเงาจันทร์ไม่สามารถติด10อันดับแรกได้ แต่ชาโดว์ลอร์ดสามารถอยู่ในอันดับที่1ได้ นั่นถือเป็นการพูดเกินจริงใช่ไหม คุณสังเกตเห็นชาโดว์ลอร์ดคนนี้ไหมเขามีทักษะอย่างน้อย3หรือ4ทักษะที่ถูกเรียกใช้ในเวลาเดียวกันและประสิทธิภาพ output นั้นเร็วกว่าผู้เล่นทั่วไป3หรือ4เท่า นี่เป็นครั้งแรกไม่ใช่หรือที่เทพธิดาปิงซินไม่ได้รับคะแนนสนับสนุนอันดับหนึ่ง บทที่132การต่อสู้ครั้งสุดท้ายมาถึงในเวลานี้การพิจารณาคดีของทอได้ผ่านไปเพียงครึ่งทางเท่านั้นและทันใดนั้นพวกเขาก็ได้ยินเสียงดังอีกในอากาศ พอเท่าขนาดใหญ่ที่น่าสะพรึงกลัวปรากฏขึ้นและทำให้เครื่องบินที่พวกเขาอยู่พังลงในทันที ทุกคนถึงกับอึ้งปรากฏว่าราชาผู้ยิ่งใหญ่แห่งโลกปีศาจเปิดประตูทั้งหมดโดยตั้งใจที่จะบุกอาณาจักรแห่งเทพเจ้าและโลกปัจจุบันอย่างรอบด้าน ในเวลานี้ประตูมิติขนาดใหญ่นี้ได้เจาะเข้าสู่อาณาจักรเทพโดยตรงจากต้นกำเนิดของอาณาจักรปีศาจและเข้าถึงโลกปัจจุบันโดยตรง ผู้คนจากระนาบต่างๆใน God's Domain รวมถึงดันเจี้ยนบททดสอบความท้าทายและผู้เชี่ยวชาญในถ้ำมหัศจรรย์ต่างๆสามารถเห็นกันแอละกันผ่าน portal ขนาดใหญ่นี้ เพราะ portal นี้เจาะเข้าสู่อาณาจักรของเทพเจ้าโดยตรงและเข้าถึงโลกปัจจุบัน ในเวลานี้กองกำลังพันธมิตรจำนวนนับไม่ถ้วนในโลกปีศาจรวมถึงราชาปีศาจที่ยิ่งใหญ่กว่าทุกเผ่าพันธุ์ได้เปิดการโจมตีครั้งใหญ่ ทุกคนเข้าใจทันทีว่านี่จะเป็นการต่อสู้ชี้ขาดโดยรวมที่ไม่เคยมีมาก่อน เทพเจ้ามนุษย์ทั้งหมดในอันดับหนึ่งและอันดับสองอโพคาวิปส์ดีวิลส์เนสรวมถึงห่วง LAO และแอนเอเกียต่างก็รีบกลับมาสู่โลกพร้อมที่จะต่อสู้ แสงจำนวนนับไม่ถ้วนรวมตัวกันจากทุกทิศทุกทางของโดเมนของพระเจ้าและเริ่มพุ่งเข้าสู่แนวป้องกันของโลกปัจจุบัน ในเวลานี้ทุกคนในการทดลองไม่สนใจน้อยลงและเริ่มออกเดินทางทันทีทุกคนรีบวิ่งไปยังระยะไกล ทุกคนกำลังเข้าสู่ portal ขนาดใหญ่นี้และมายังโลกนี้ ความมืดจำนวนนับไม่ถ้วนเริ่มแผ่ขยายไปทั่วโลกในความเป็นจริงเมืองนับไม่ถ้วนเริ่มถูกบดขยี้และทำลายโดย portal ขนาดใหญ่ โลกปีศาจสะสมพลังมากพอแล้วพวกมันจะเริ่มโจมตีทั่วไป เสียงของห่วง LAO ถูกส่งไปยังระนาบต่างๆในทันทีด้วยพลังเหนือธรรมชาติสูงสุดและไปถึงหูของมืออาชีพทุกคน ทุกคนต่างส่งเสียงเชียร์และเริ่มรวมตัวกันเป็นแนวต่อสู้ โดยธรรมชาติแล้วคินเฟงไม่กล้าที่จะละเลยและเดินตามประตูผ่านเครื่องบินทันทีเพื่อไปยังสนามรบ โฆษณาโดยธรรมชาติแล้วเย่หญิงเจี้ยนซินและผู้เชี่ยวชาญคนอื่นๆที่เขารู้จักซึ่งทะลุผ่านระดับร้อยก็มาถึงที่เกิดเหตุเช่นกันพร้อมที่จะต่อสู้ ในเวลานี้เงาดำขนาดใหญ่ได้บดบังที่นี่ในทันทีและท้องฟ้าทั้งหมดก็จมดิ่งลงสู่ความมืดอันไม่มีที่สิ้นสุด ที่อีกด้านหนึ่งของ portal มีเงาของราชาปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จำนวนนับไม่ถ้วนในโลกปีศาจ มีเทพเจ้าปีศาจที่แสร้งทำเป็นปีศาจเทพปีศาจแห่งไนเอลและเทพปีศาจแห่งราชวงศ์แห่งโลกปีศาจซึ่งล้วนยืนหยัดอยู่ที่นี่ ในด้านมนุษย์เทพเจ้าของมนุษย์หลายองค์ได้เป็นผู้นำแล้ว กลายเป็นท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวที่ไม่มีที่สิ้นสุด และพุ่งเข้าสู่ความมืด เทพมนุษย์เหล่านี้แต่ละตอนมีเลเวลอย่างน้อย 500 หรือสูงกว่าและพวกมันคือผู้มีอำนาจขั้นสูงสุดที่เสร็จสิ้นการตื่นขึ้นของเทพเจ้า และพวกเขาไม่กลัวความมืดเลย ทักษะของพวกเขาคือทักษะเวทมนต์ทุกประเภท และพวกเขาก็เบ่งบานในเวลานี้และพุ่งขึ้นไปในทันที ในบรรดาเผ่าพันธุ์มนุษย์ไม่เคยมีกองกำลังพันธมิตรขนาดใหญ่ขนาดนี้มาก่อน และผู้ชายที่เข้มแข็งในแต่ละภูมิภาคก็เคลื่อนไหวไปพร้อมๆกันเกือบทั้งหมด อย่างไรก็ตามด้านของเทพปีศาจก็เช่นเดียวกัน แอลมันน่ากลัวยิ่งกว่านั้นอีก การยิงของพวกเขารุนแรงยิ่งขึ้นและอุกกาบาตปีศาจจำนวนนับไม่ถ้วนและลูกบอลแสงพลังงานที่เปลี่ยนจากความมืดก็พุ่งลงมาในทันที ลูกบอลแสงทุกลูกที่สัมผัสพื้นสามารถระเหยเมืองอย่างน้อยหนึ่งเมืองได้ในทันที นี่คือพลังทำลายล้างที่อาจเกิดขึ้นได้เมื่อพลังของโลกปีศาจถูกเปิดใช้งานอย่างเต็มที่ ในเวลานี้เทพเจ้าแห่งโลกปีศาจและเผ่าพันธุ์มนุษย์ต่อสู้กันในทันที และเทพปีศาจและเทพเจ้าแห่งเผ่าพันธุ์มนุษย์ก็เข้าสู่การต่อสู้ที่ดุเดือด ในเวลาเดียวกันในค่ายของเผ่าพันธุ์มนุษย์ยังมีผู้มีอำนาจจำนวนมากที่ทะลุระดับที่100ได้ และระดับเมืองก็เริ่มเคลื่อนไหวแล้ว แต่คนเหล่านี้ไม่ได้โจมตีโลกปีศาจ แต่เป็นผู้เชี่ยวชาญที่เป็นมนุษย์ เห็นได้ชัดว่าคนเหล่านี้ล้วนเป็นปีศาจลายพรางระดับสูง ในเวลานี้พวกเขาทั้งหมดแสดงสีที่แท้จริงของพวกเขา และเริ่มโจมตีเทพเจ้ามนุษย์เหล่านี้ทั้งภายในและภายนอกด้วยเทพเจ้าปีศาจ ด้วยการโจมตีที่เฉียบแหลมของปีศาจที่ปลอมตัวเหล่านี้ แม้แต่เทพเจ้าแห่งเผ่าพันธุ์มนุษย์ก็ไม่สามารถล่าถอยได้อย่างสมบูรณ์ หลังจากการเผชิญหน้ากันไม่กี่ครั้ง เทพเจ้าแห่งเผ่าพันธุ์มนุษย์มากมายก็ล้มลงในทันที โฆษณา แม้แต่หวงลาวก็ถูกโจมตีทันทีและแถบเลือดของเขาก็ลดลงอย่างรวดเร็ว ฉินเฟิงไม่สามารถรอได้อีกต่อไปแล้ว และรีบไปข้างหน้าทันที ในขณะนี้มีคำเตือนออกมาจากหูของเขา คำแนะนำ ตรวจพบว่าพลังการต่อสู้สุดท้ายของอาณาจักรปีศาจถูกเผชิญ และศักยภาพของระบบถูกเปิดใช้งานอย่างเต็มที่ คำแนะนำ ระดับของคุณเพิ่มขึ้นแล้ว ยินดีด้วย ระดับของคุณเพิ่มขึ้นเป็นระดับ 500 ยินดีด้วย คุณได้ทำการปลุกพลังครั้งสุดท้ายและตื่นขึ้นในฐานะนักบวชของพระเจ้าสำเร็จแล้ว คำแนะนำ ปริมาณเลือดของคุณเพิ่มขึ้นเป็น 1.57 พันล้านเลือด คำแนะนำ พลังโจมตีของคุณเพิ่มขึ้นเป็น 4.5 ล้าน คำแนะนำ คุณลักษณะทางสติปัญญาของคุณเพิ่มขึ้นเป็น 6.5 ล้าน ในเวลานี้มีชุดการแจ้งเตือนมาจากคิมเฟงปรากฏว่าพรสวรรค์ของเขากฎแห่งกาลเวลาเป็นการโกงที่แข็งแกร่งเมื่อมันแข็งแกร่ง หลังจากที่เขาเผชิญหน้ากับเทพอสูรโดยตรง เขาก็เปิดใช้งานโบนัสอันทรงพลังโดยตรงและต่อเนื่อง ทำให้เขาครอบครองพลังของเทพมนุษย์ได้ในทันที ชินเฟิงรู้สึกว่าทักษะใหม่นับพันเปิดให้เขาในเวลานี้ และใช้หนึ่งในนั้นเพื่อบินขึ้นไปบนท้องฟ้าทันที ไม่ว่าเขาจะไปที่ไหนมันก็กลายเป็นแสงนิรันดร์แห่งการฟื้นฟูโดยตรง ทำให้มนุษย์ทุกคนได้รับเลือด 100% และควบคุมภูมิคุ้มกัน ทันทีที่มีการเพิ่มบัฟนี้เผ่าพันธุ์ก็ยืนอยู่ในตำแหน่งที่อยู่ยงคงกระพันทันที หลังจากนั้นฉินเฟิงก็ปล่อยแสงที่รุนแรงออกมาจากมือของเขา ลงมายังพื้นโลกพร้อมกับแสงศักดิ์สิทธิ์แห่งสวรรค์ และดวงอาทิตย์ก็ส่องแสงไปทุกที่ โฆษณา ผู้อ้างสิทธิ์ในหมู่เผ่าพันธุ์มนุษย์ถูกสังหารทันทีด้วยการโจมตีที่แม่นยำของคินเฟงและพวกเขาทั้งหมดถูกสังหารทันที มีผู้อ้างสิทธิ์ในระดับต่างๆเกือบล้านคนในเผ่าพันธุ์มนุษย์ และการเคลื่อนไหวของคินเฟงก็ทำให้พวกเขาล้มลงในทันที มันกลายเป็นผู้ที่ถูกเลือกจากเผ่าพันธุ์มนุษย์ รีบคลิกและฆ่าเขาซะ ในเวลานี้เหล่าเทพอสูรทั้งหมดตื่นตระหนก และพวกเขาเดาถูกต้องผู้ที่ถูกเลือกนั้นเกิดในเผ่าพันธุ์มนุษย์ ผู้ที่ถูกเลือกคนนี้คือผู้ถูกกำหนดให้มีพลังที่จะเอาชนะพวกเขาได้ พวกเขาตระหนักดีถึงเรื่องนี้ดังนั้นพวกเขาจะโจมตีทั่วไปโดยฉับพลันในราคามหาศาล ในขณะนี้คินเฟงก้าวไปข้างหน้าและดึงดาบแห่งสวรรค์ออกจากมือของเขาทันที เทพอสูรองค์หนึ่งพุ่งเข้ามาข้างหน้าเขา ปกคลุมเขาด้วยความมืดอันไม่มีที่สิ้นสุด ดาบศักดิ์สิทธิ์ในมือของคินเฟงฟาดฟันในทันทีตัดแสงสีดำออกไปโดยตรง เขาเปลี่ยนมือและแสงศักดิ์สิทธิ์อีกดวงก็ฆ่าเทพอสูรได้โดยตรงภายในไม่กี่วินาที คินเฟงระเบิดเทพเจ้าแห่งบัฟมนุษย์อีกครั้ง ครอบคลุมผู้เล่นหลายพันล้านคนทั่วโลก พวกเขาแต่ละคนได้รับการปกป้องจากเทพเจ้าแห่งเผ่าพันธุ์มนุษย์ และได้รับเอฟเฟกต์2ประการขององค์การอยู่ยงคงกระพันถาวรและการฟื้นคืนชีพอย่างถาวร หลังจากนั้นมนุษย์ทุกคนก็โจมตีทั่วไปและฉินเฟิงยังถือดาบแห่งสวรรค์และขึ้นไปฆ่าเทพอสูรโดยตรง เทพอสูรเหล่านี้เป็นเหมือนสัตว์ประหลาดมือใหม่ พวกมันถูกตัดหัวโดยคินเฟงทันทีและพวกมันทั้งหมดก็ล้มลง จากนั้นคินเฟงก็ทำลายต้นกำเนิดของโลกปีศาจอย่างสมบูรณ์ด้วยพลังที่ไม่อาจหยุดยั้งได้ และทำลาย portal เหล่านี้ทั้งหมด โลกปีศาจไม่สามารถเชื่อมต่อกับเครื่องบินทุกลำได้อีกต่อไป และถูกทำลายโดยคินเฟง และหลังจากที่คินเฟงตัดอาณาจักรปีศาจออกไปโลกของโดเมนของพระเจ้าก็ไม่มีความหมายที่จะดำรงอยู่ต่อไป ชินเฟิงยังขัดขวางเส้นทางจากเครื่องบินลำอื่นไปยังโลกแห่งความเป็นจริง ทำให้โลกมนุษย์สามารถฟื้นฟูสันติภาพในอดีตได้อย่างสมบูรณ์ และฉินเฟิงเองก็รักษาพลังของเขาไว้และกลายเป็นเทพเจ้าแห่งเผ่าพันธุ์มนุษย์ จบจบจบ